คุณมากๆเลยนะครับผม อ่ะสำหรับเพลงต่อไปนะครับผมเป็นเพลงรองสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ เพลงนี้เป็นเพลงขอบคุณ FC ทุกคนนะครับผมที่ครับผม
เพราะโฟกัสนี่แหละทำให้แม่เป็นแบบนี้
โอ้ขอบคุณมากครับ
แล้วก็เด็กแล้วบอกเพราะโฟกัสก็ทำให้แม่เป็นข้างด้วย
งั้นก็เป็นตามๆกันไปนะครับผม ครับ
โฟกัสนะแม่ไม่ได้มามั่วสุมหรอก
โอ้มั่วสุมเลยนะครับใช้คำว่ามั่วสุมเลย <laughs> โอเค ได้ครับเดี๋ยวผมว่างๆจะไปมั่วสุมด้วยนะครับ
เสียคนแม่แดงแม่แดงมาจากใต้ไหมแม่แดงจ๋า แรงจะมาจากใต้ไหมเนี่ย ไม่ ต้องสู้ให้ได้
สู้ครับผมสู้ทุกงานอยู่แล้วนะครับผม <laughs> อ่ะสำหรับเพลงต่อไปนะครับผมเป็นเพลงรองสุดท้ายเนาะก็ เป็นเพลงขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบคอย support ของผมมาโดยตลอดจน ตั้งแต่แรกๆเลยจนผมอายุ 21 แล้วตั้งแต่งานแรกๆจนถึงตอนนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมก็ขอมอบเพลงนี้ส่งแทนใจผมแล้วกันนะครับผมไปฟังกันเลยครับผม เชื่อว่าเพลงนี้ทุกคนต้องร้องได้แน่นอนครับผม ขอบคุณแฟนเพลงครับ
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจไมตรีจากแฟนเพลงทุกที่ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากนามโฟกัสเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป
ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดด้วยนะฮะ แหมตกใจหมดเลย <laughs> ขออยู่คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา ของเทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขออยู่คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา ของเทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง